วันนี้ยายษรจะทำต้มปลาช่อนเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็มีตะไคร้ พริก หัวหอมแดงแล้วค่ะ แล้วก็ ขี้หมิ่นนะพี่น้อง ไปเอาไปใส่หม้อเลยเนาะ ใส่หม้อเลยพี่น้อง หม้อกำลังเดือดเดือดแถมมันเดือดแถมมันบักพริกบักพายออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะคอยเอาปลาลง รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็ปลาสับไปแล้วจ้าพี่น้อง นี่หัวปลาเน่นหัวปลาคอปลาดุกเด้อพี่น้องจ้า หม้อเดือดแล้ว <coughs> เดือดแล้วจ้ะ เอาน้ำอันนี้ออกก่อน จะยำปูด้วยนะคะ นี่น้ำพริกทำแล้วค่ะนี่ บีบมะนาวใส่หัวหอมนะคะ เนี่ยน่าทานไหมคะ ใส่พริกเลยจ้า ยายษรไปว่างกล่องพริกชาหัวมันเด้อพี่น้อง เดือดพรับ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 แล้วพี่น้องจ้า ใครละกระจ้องขอสิตักให้พี่น้องเบิ่ง นี่ต้มปลาช่อนกับปลาดุก สามปลา ปลาอย่างนำนะพี่น้องปลาสลิด <laughs> โอ๊ย ที่น้ำมันขุ่นมันขุ่นในปลาสลิดเด้อพี่น้อง ยังไม่เสร็จเด้อเดี๋ยวรอสักครู่ สุกแล้วพี่น้องใส่ผักชีลงไปเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำพริกขวดลงไปเลยพี่น้อง นี่ น้ำพริกกับมะนาว นี่ เดี๋ยวชิมดูก่อน มาเด้อคุณยาย แม่หวานยายติ๋วสุกูสุโกนสุบองสุบอนมาเด้อมาเอาถั่วใส่ด้วยจ้านี่น้อยมาเด้อ นี่ โอ้ยว้าย ชิมก่อนนะคะ โอ้ย ออกเปรี้ยวๆ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บจริงๆ เลย พอแล้วเนาะ แค่นี้ ต้มปลา เดี๋ยวไปดูอีปูนาก่อนนะคะ นี่แหละจ้ะ อาหารเย็นของเราวันนี้มีปูนาจ้ะ ต้มปลาจ้ะ เดี๋ยวมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องจ้า เนี่ย น่ากินหรือเปล่าจ๊ะ ปูนายำ ยำปูนา เจ๊พาไปเบิ่งผัก 10 บาทบักหลายนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ผัก 10 บาทพี่น้อง กินเบิดบ่ล่ะนี่ นี่ 10 บาทนะคะ มักหลายเลยนี่ยายษร แค่นี้เด้อจ้าเด้อ จบอยู่ในหม้อต้มปลาแล้วเด้อจ้า น่าสิมีมดแดงใส่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีมดแดงใส่นี่ ว้าย แจ๋วเลย แซ่บขนาด ต้มแบบบ้านๆ เด้อจ้าเด้อ ตาสีตาสาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้นะจ้า บ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะคะ จวบๆ จับๆ ด้วยจ้า